มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนาทีวีพูลเมาท์นิสัยหลังกล้องสิตางศุ์ บัวทอง ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเจ้าของวลีเด็ด ส้มหลุด และหลายวลีโดนใจของแม่สิตางศุ์ บัวทอง เน็ตไอดอลสุดแซ่บนะคะ ที่โด่งดังมาจากวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ แท้ที่จริงแล้วสำหรับสิตางเน็ตไอดอลสาวรุ่นใหญ่ที่มักจะมีกระแสให้เราได้ติดตามมาตลอด ไม่เว้นปีเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลสู่นักแสดงตัวแม่ และสู่ตัวแม่บน TikTok ค่ะ เธอคนนี้ก็ทำมาหมดแล้ว นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอนะคะ และแถมแม่สิตางยังถูกรับเชิญให้ไปออกรายการมากมายค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 30 เพจออกออกก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แอนนาเมาท์นิสัย น่ารักน่ารัก หลังกล้อง สิตางศุ์ บัวทอง 1. วันนี้แม่แอนนาไลฟ์สดตามปกติ มีช่วงหนึ่งเล่าถึงเบื้องหลังการทำงานสิตางศุ์ บัวทอง แต่ไลฟ์จบไปแล้ว และลบไปแล้วไม่ได้บันทึกน้อยคนจึงจะได้เห็นค่ะ 2. แอนนาเล่าว่ามีอยู่งานหนึ่งแอนนารับบทเป็นพิธีกรสัมภาษณ์สิตาง ซึ่งทีมงานเองไม่ได้ brief ตั้งแต่แรกว่าให้ใส่ชุดสีอะไร วันนั้นแม่สิตางใส่เสื้อสีส้ม จนถ่ายงานเสร็จใช้เวลาประมาณ 40 นาที 3. จู่ๆทีมงานมาบอกว่าไม่ให้ใส่เสื้อสีส้มเพราะว่าเป็นสีของบริษัทคู่แข่ง จึงขอให้สิตางเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายใหม่ทั้งหมด 4. แอนนาคิดในใจว่าสิตางต้องวีนแตกแน่นอน แต่ปรากฏว่าสิตางยอมถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดโดยไม่แสดงอารมณ์เสียใดๆทั้งสิ้น พร้อมทั้งบอกแอนนาว่าเขาก็เป็นลูกน้อง รับคำสั่งมาอีกทีหนึ่ง วีนไปก็เท่านั้นแหละ เขาก็รับหน้ามาอีกที สงสารเขา ไปถ่ายใหม่ปะ 5. แอนนาประทับใจกับคำตอบของแม่สิตางมาก และได้คิดทบทวนว่าตนเองก็เคยรับบทเป็นลูกน้องมาก่อน 6. นอกจากนี้แอนนายังเล่าความประทับใจอื่นๆที่มีต่อแม่สิตางอีก เช่น สิตางยอมรับเงินน้อยเพื่อที่แอนนาจะได้มีงานเยอะๆ แม่สิตางเป็นคนตรงต่อเวลามาก เรียกได้ว่าแม่สิตางเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วคุณจะรักแม่สิตางมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ